หุยอะไรอะอะไรอะไรอะไร ไม่นะเพื่อนอย่าบอกนะแตก โอเคขณะนี้เราก็กลับมาอยู่กันในจุดเดิมที่เราเคยพลาดไปในตอนนั้นคือเราวิ่งไม่ทันมาตอนนี้เราขอนำเลย นำเลยอุ๊ยโดนลดไป20พลาดละ ต้องหาอะไรมากินละห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดนโอ้โหเหลือ24เร็วๆนะเพื่อน6 4 3เฮ้ย เดี๋ยวอย่าบอกนะ2คนโอ้โห ในถ้ำนี้มันมืดมากเลยอะ เราต้องหาถ่านเพื่อที่ว่าจะมาจุดคบเพลิงโอ้ตอนนี้เหลือเราคนเดียวละ พอเหลือเราคนเดียวแล้วเพื่อนท้อออกไปแล้วว่าทำไงอะทีเนี้ยได้เรามีเราคนเดียวเราก็จะสู้เราไม่กลัวอยู่ละ โอ้โห เราต้องฆ่าสัตว์ประหลาดกี่ตัว17ตัว17ตัวเดี๋ยว ทำยังไงผมถึงจะออกไปจากที่นี่ได้ล่ะคุณทิโมธี ต้องทำตามเงื่อนไข ทั้งหมดนี้2ประการคือ เคลียร์ wave 3 wave แล้วก็กำจัด สัตว์ประหลาด17ตัวคนเดียวง่ายมากมั้งมี2ห้องให้ปลดล็อกเตรียมตัวให้พร้อมรอบที่1ก็คือกำลังจะมาแล้วใช่ไหมอย่าตายโอเคเลือด24จะพยายามแล้วกัน มา ประตู มาเลยจัดมาเด้ จัดมาเด้ จัดมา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  จัดมาดิ ขอเน้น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 วิ่งวนอย่างนี้นี่แหละเฮ้ยคนเดียวก็ไหวอย่างเงี้ยเฮ้ยคนเดียวก็ไหวคนเดียวก็ไหวคนเดียวก็ไหว เหลือ12อันนะเลือดอ่ะเฮ้ย โอ้ยด่านแรกเรา นี่เก่งจัด เอา โอเคมีผลไม้แล้วก็เงินก็เอามาซื้อของอ๋อแล้วก็มีหุ่น อันนี้ ให้เราตีแล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นอ๋อเหมือนฝึกว่าอารมณ์แบบฝึกเนาะเอาเนี่ยเอาเก็บสิ อ๋อต้องเก็บนี้ด้วยไม่มีอะไรให้เก็บเลยนี่อ่ะชึบชึบมีอะไรไหม ไม่มีไม่มีไม่มีเลยขึ้นมาโอเคมีอีกโต๊ะหนึ่งแป๊บหนึ่งขอฟาร์มก่อน <laughs> ฟาร์มของก่อนโอเคต่อไปเราก็ใช้ไม้หวดไอ้นี่ ตีไปเรื่อยๆอ๋อแล้วเราก็จะตีแรงขึ้น มันคือการฝึกฝน วิทยายุทธ ตี ตี
ตีเพื่อความเสี่ยงเพื่อความเสี่ยงนี่ตีเข้าไปตีเข้าไป
ฟังได้จากเสียงคลิกเมาส์ ว่าตีกี่รอบตีหลายรอบจัด หมดเวลาแล้ว เอาประตูถ้ำปิดประตูถ้ำปิดประตูถ้ำเกือบงับหัวขาดกินก่อน กินก่อนโอเคเพิ่มมา42ครึ่งเกือบครึ่งก็ยังดีมา มีอะไร เอ็งก็จัดมาเลย โอ้โห ทีนี้ มีขาด้วย ไม่ มันกระโดดงับหัวมันกระโดดงับหัว โอ้โหเลือดเหลือ6สุดยอด เป็นอะไรที่แบบว่าเซียน โอเคเราสามารถซื้อสะพายซื้อของซื้อเลือดซื้อ คุกกี้ ตอนนี้เราไม่มีตังค์เราขึ้นไปรูทก่อน โอ้ย ขึ้นยากจังเวลาก็จำกัด นั่นไง หวดมาเลยมาเลยมาเลย มา โอ้โหเปิดมาก็โดนก่อนอีกอะ โอ้โหโอ้โห เหลือหนึ่งเท่านั้น อะไรเนี่ย มีอะไรให้ซื้อ แพ็คเริ่มต้น ไฟฉาย เดี๋ยวอะไรเกิดอะไรกาออกก่อนโอ้โห เวนอม แกคิดว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกดูจากทรงแล้ว เพราะว่าเลือดเหลือแค่ เรียบร้อย นอนคุยกับ ใบมะม่วง คุณตายเพราะโดนหนามแทง ให้มันเล่นอีกก็ตายอีกแล้วเพื่อนไม่มาไม่ครบอ่ะ โอ้โห เพื่อนมาไม่ครบว่าเราจะถ่าย damage ยังไงล่ะโอเคสำหรับแบบนี้ก็การที่เราฆ่าไอ้บอสตัวนั้นได้ก็คือน่าจะเป็นการเคลียร์แล้วป่ะ ใช่ไหม น่าจะแบบเคลียร์แล้วแหละ ก็คือฆ่าบอสตัวนั้นได้แล้วก็ออกไปจากที่นี่ได้ก็น่าจะจบแล้วล่ะ ซึ่งเรายังทำไม่ได้เลย เพื่อนใจไม่สู้เลย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมถึง มีขายปืน อาจจะไปลองเล่นให้มันได้เจอกับ คุณลุง นะ ถ้าเกิดแบบช่วยคุณลุงแล้วอยากจะรู้ว่าถ้าช่วยคุณลุงเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค ไปลองดูกัน โอเค แต่รอบนี้เรา ช่วยคนแก่หากุญแจนะ ฉันคิดว่ากุญแจน่าจะอยู่ในแถวนี้สักที่หนึ่งแหละ นี่ไง เจอกุญแจละ พวกเธอควรจะอยู่กันแต่ในแคมป์นะ เพราะว่าข้างนอกอ่ะมันมี สัตว์ประหลาด โอเค ฉันต้อง พวกเธอไปได้แล้ว ฉันให้ไม้เบสบอลแล้วก็คุกกี้ โอเค รอบนี้เราได้ไม้เบสบอลไว้แฮะ แล้วเราก็จะพักกันที่นี่ แถมรอบนี้เราได้คุกกี้มาด้วย เอาไงดี โอเค เหมือนเราจะได้แบบใหม่นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือโอเค เหมือนเรามาต่อจากจุดเดิมจากจุดที่แล้วนะ ก็คือจากครั้งที่แล้วคือเราเข้าถ้ำแล้ว เราม่องใช่ไหม มาตอนนี้คือพอไฟไหม้ แคมป์ของเราแล้วอะ เราก็มีคุณลุงชายแก่ที่เราช่วยไว้ตอนแรกอะ มาพาเราไปด้วยกัน แล้วก็เหมือนเขาจะรู้นะว่าแม่ของเราอยู่ไหน แม่ของเราโดนจับอยู่ในนี้หรอ โอ้ไม่นะ หากุญแจ นั่นไง โอเค ค้นหาถ่าน ถ่าน อีกอันเดียวอยู่ไหน นู่นไง โอเค อ๋อ มาจุดคบเพลิง เราอยากจะออกไปจากที่นี่เราต้องทำยังไงเนี่ย เราต้องป้องกันเหรอ 3 เวฟ 3 รอบ ครับผม ตอนนี้เราเหลือกันแค่ 3 คน เวฟแรก มาแล้ว มาแล้วนะ โอ้โห อย่างแรง อย่างแรงไม่ไหวแน่ ไหวไหมเนี่ย เอ้ย เราก็ตีมันแรงอยู่นะ ไม่อึดเหมือนตัวนั้น ประตูห้องแรกเปิดแล้ว เพิ่มค่าประสบการณ์ ตี ตีเพื่อเทรนตัวเอง เพื่อให้เราแข็งแกร่งขึ้น นี่นะ ไม่มีใครมาค้นตรงนี้เลยเหรอ แง่ละ เพราะมันไม่มีอะไรเลย อ๋อ แล้วก็มี ผลไม้ เราไม่เอาเงินอ่ะ เราเอาแค่แอปเปิลไปแล้วกัน เผื่อเพื่อนจะไปเจออะไรดีๆ ประตูที่2กำลังจะปิด
A few moments later.
แล้วทำไม2คนนี้ไม่ช่วยอะไรเลยอะ นั่นไง ตัวบักเอฟเลย มา จัดให้ นี่ไง นี่ไง ยัง มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เฮ้ย มาดิ หุย อะไรอะ อะไร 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 ไม่นะเพื่อน อย่าบอกนะแตก โอ้โห เข้าเทียร์10เอาอีกแล้ว มันไล่ไป เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ โอ้โหย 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 โดนทุกดอก โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวเลย จะตายละ อีกทีเดียวคือม่องแล้วนะ อ๋อ อะไรเหนื่อยแล้วเหรอ อ๋อ ฉันเหนื่อยแล้ว เอาเหนื่อยแล้วก็ทำไงอะ ตีมันเนี่ย ตีมัน ตีมันลุมตี อุ้ย มันตีคืนด้วย โอ้เราโดนอีกทีเดียวคือม่องแล้วนะ อุ้ย โอ้ เหลือเราแค่คนเดียวละ เฮ้ย อะไรวะ คือเราจะไม่รอดเหรอ เออ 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 โอ้ย โคตรลำบากเลย เออ น่าจะทีท้ายแหละ ทีท้าย ทีท้ายละ นี่นะ เรียบร้อย โอ้โห ก็ยังตายอยู่ดี เศร้าเลย หวังว่าคุณจะมาเล่นใหม่ในรอบหน้า อ้าว